เอาละครับ ก็สวัสดีชาว Blox Fruits ทุกคนด้วย วันนี้ มาฮิโตะก็จะมีเรื่องมาประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนทราบนะครับ ว่า ในอัปเดตคริสต์มาสเนี้ยมันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือ เกาะ candy ที่สามารถกลับมาทำอีเวนต์ได้แล้ว นี่ครับ หลังเกาะไอ้นี่นะ หลังเกาะช็อกโกแลตกับเกาะเค้ก เค้กปะ เค้กสิ ก็แบบเดิมเลยก็คือ ผมจะ บอกเป็นจุดๆนะครับ จุดนี้ Santa Claus เอาไว้แลกของ Limited ที่ไม่สามารถแลกได้แล้วถ้าหากอีเวนต์นี้หมด ก็คืออีเวนต์คริสต์มาสนี่เอง ก็จะมี Elf Hat Santa Hat แล้วก็ Sling เดี๋ยวผมจะขึ้นตามรูปนะครับ พวก Accessory 2อย่างอันนี้ พวก hat เนี่ย ส่วนสลิง ไม่รู้อ่านถูกไหมนะ <laughs> เนี่ย สลิงก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นเรือคริสต์มาสซื้อ เดี๋ยวผม แล้วก็ปล่อยไปเลยอย่างนี้ ส่วนความเร็วก็คืออ่อนกว่าเรือเติม ประมาณนั้น ใช้แทนเรือเติมก็ได้ครับ ถ้าเป็นสายฟรี แล้วก็เดินมาตรงนี้ จุดนี้ตรงกลางจะเห็น ตัวเลขข้างบนก็คือ ตัวเลขที่เอาไว้สุ่มกล่องคริสต์มาส ก็คือมันจะสุ่มผลให้แหละ เอาง่ายๆ ทุกชั่วโมงครับ ทุกชั่วโมงประมาณนั้นเลย นี่ก็ต้องรออีก52 ผมไม่รอหรอก มันจะเป็นกล่องออกมาให้ สุ่มทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่ ส่วนจุดที่3 Greedy Elf เอาไว้แลก Candy เอาไว้แลก Fragment โอเค อันนี้ Candy เอาไว้ คูณ2หรือเปล่า คูณ2 XP Reload Stat แล้วก็ Rate Reload ครับ ใช้ Candy แลกเหมือนกัน ส่วน Candy หายังไง ต้องไปตีมอนที่เลเวลห่างจากเราไม่เกิน 50 ครับ 150 เดี๋ยวผมจะ ตีตัวนี้น่าจะได้อยู่ ห่างกัน 25มันก็มีโอกาสสุ่ม drop ตีจนกว่าจะได้อะ ไม่ได้ไม่นอน โอเคปะ โอเคได้มาละ1 candy อันต่อไปก็น่าจะเป็นอันที่น่าตื่นเต้นสุดแหละ ก็คือ ผลปีศาจใหม่ ผล T-Rex นั่นเอง นี่ ผลนี้เลย ซึ่งผมก็ได้ซื้อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามารีวิว คลิปหน้าแล้วกัน โชว์ skill กัน โอ้ประมาณนี้ โชว์แค่2 skill ไปดูคลิปผมเอาเอง คลิปรีวิว โอเคปะ อันต่อไป ก็คือ ability ใหม่ ability ซ่อมเรือครับ เรามาตรงนี้ ขึ้นมาเกาะทิกิ เรามองตรงนี้ เห็นโค้งๆ ทางซ้ายมันจะมีให้ลงอยู่ ลงไป ปึ๊บ ลงไปปั๊บ ลงไปปึ๊บ เราจะเจอ Shipwright Teacher ผู้ที่สอน ability นี้กับเรา แล้วก็คุย ตอนแรกเขาจะยังไม่สอนเขาจะให้เราแบบไปทำภารกิจก่อน ก็ภารกิจของเขาก็คือ ให้ไปฆ่าฉลาม 20 ตัว ผมจะบอกทริคง่ายๆก็คือให้ไปรอเขต1ครับ แล้วก็ AFK เรือไว้ แล้วก็รอฉลามมา น่าจะไวสุดละประมาณนั้น แล้วก็ สมมุติเราไอ้นี่ทำ quest เสร็จแล้วนะ เราจะได้ไอ้นี่มา Legendary Scroll ผมก็ไม่รู้เขาให้มาทำไมเหมือนกัน 1 อัน ต่อไปเราก็จะสามารถเรียนได้ แล้วก็ใช้ 3,000 Fragment เรียน เรียนเสร็จ เราจะมี ability แล้ว ก็คือเราจะมีคอนแล้ว ตอนนี้ ผมให้ดูชัดๆเลยดีกว่า คอนเป็นยังไง เรือใหญ่ๆเลย เรือเลวทานอะ นี่มันจะขึ้นมุมขวา เราถือค้อนแล้ว แต่ตอนนี้ผมยังตอกไม่ได้ เดี๋ยวผมจะโชว์วิดีโอที่ตอกให้นะครับ โอเคครับ ก็นี่จะเป็นวิดีโอที่ผมได้ทำการตอกเรือครับ <laughs> พูดอาจจะแปลกนิดนึงนะ การตอกนะมันมี2ประเภทก็คือ ตอกแบบตอกที่ไหนก็ได้ หรือตอกตามจุดอย่างที่ผมทำเนี่ย คือตอกตามจุด มันก็จะเป็นมินิเกม ก็คือ สมมติถ้าคุณ ตอกแบบไม่ตามจุด มันก็จะเพิ่ม HP ทีละประมาณ 30 ครับ แต่มันจะไม่บวก HP max จากที่เห็นเรือผมจะแบบ HP มันยังไม่เต็ม100ใช่ไหม ต้องตอกอย่างเงี้ย HP มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย 2,500 ละประมาณนั้นครับ โอเค เรามาพูดส่วนถัดไปก็คือ การตัดไม้ ตัดไม้ผมแนะนำให้ไปตัดที่เกาะกลาง Sea Cattle ตรงนี้ สำหรับคนที่มี portal นะ <laughs> ถ้าไม่มีก็ลำบากหน่อย เนี่ยพอตัดไอ้พวกนี้ก็ได้ไม้เยอะมาก แป๊บเดียวก็ตันละ โอเค กลับไปที่ตอกเรือได้ ability แล้วตอกเรือเสร็จแล้วใช่ไหม มันจะเปิดอันนี้มาเหมือนกัน เปิดไอ้พวกนี้ ตอนแรกมันจะยังมีไม่ครบหรอก 5 อัน มันจะมีแค่ repair อยู่ repair ก็คือเนี่ย สามารถตีได้โดยใช้ไม้ ตีไม้ก็ต้องไปพังไม้ที่นั่นอะ Sea Cattle ตีไปเลเวลเราก็จะอัพไปเรื่อยๆ เลเวลสีม่วงนะครับ ซ่อมไปเรื่อยๆ อัพเลเวล 25 น่าจะตันแล้วนะครับ ส่วนตัวคิดว่า ตันแล้วล่ะ เพราะมัน skill ผมตันหมดละเนี่ย ก็จำไว้ 25 คือเวลตัน ส่วนเงิน Valor เอาไว้ทำอะไร เอาไว้อัปเกรดพวกนี้ ได้จากไหน จากการตีพวกฉลาม Terror Shark Terror Shark นี่ได้1,000เยอะมาก ประมาณนั้นนะตีเรือ ตีฉลาม ตีพวกสัตว์ทะเล อันนี้ก็จะเป็น skill ในการตีนะครับ เดี๋ยวเรามาพูด เรียงมาเลยแล้วกัน repair ก็คือ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะ สามารถซ่อมเรือได้ใช้ไม้ 10 บวก 10 HP แล้วก็ไม้ต้นไม้เนี่ยจะ drop ไม้ 2-4 มีโอกาส 30% โอเค skill ที่ 2 Plank Scavenger skill นี้เป็นเหมือนแบบ การหาไม้ได้เร็วขึ้นดีกว่า skill แบบเราหาไม้ได้เยอะขึ้นอะประมาณนั้น 90% chance of receive ก็คือเรามีโอกาสได้ไม้ 90% แล้ว 3 คูณ wooden plank เหมือนจะบวกไม้เพิ่มหรือเปล่าอันนี้ น่าจะใช่ครับ อันต่อไปเลย Blueprint Specialist can repair using wood plank ก็คือเพิ่ม เวลาเราตีเรือเลือดจะเพิ่มทีละ 30 ปกติมันจะเพิ่ม 10 อันต่อไป Hull Mechanic 3 เหรอ Can repair boat using wooden plank for บวก max HP จะบอกว่ามันจะมี ถ้าเราอัพ skill นี้ไปอ่ะ มันจะมีมินิเกมให้เล่น ถ้าเราเล่นเสร็จมันจะบวก max HP HP เรือเราจะไม่แบบ 2,500 แบบนิ่งคงที่เหมือนเดิมแล้ว เวลาโดนตีมันก็จะแบบลดไปเรื่อยๆ ลดไปเรื่อยๆ จะทำไงให้ HP เต็มกลับไปเท่าเดิมก็คือเนี่ยต้องตีเล่นมินิเกมมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆครับ นิดเดียว ประมาณนั้น มินิเกมมันแบบช่วยคูณ2ไอ้นี่นะ คูณ2 HP ดีมาก ถ้าแบบเราเล่น perfect ส่วนอันต่อไปก็คือ Heavy Hammer ก็สมมติเราโดนฟ้าผ่าอะไรเงี้ย เราจะไม่หยุดซ่อมเรือครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้แล้วกันเนี่ย ในการซ่อมเรือนะ แบบเล่นมินิเกมอะไรเงี้ย ตัวอย่าง ตอกตอกตอกประมาณนั้น โอเคครับ มาฮิโตะก็จะมาสรุปทั้งอัปเดตทั้งหมดเท่าที่มาฮิโตะทราบนะครับ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ 3 อัปเดต ถ้าผิดประการใดก็ขออภัยด้วย ก็มี ซ่อมเรือ1ทิกิ แล้วก็เปิดให้ใช้อีเวนต์ไอเกาะแคนดี้อีกรอบหนึ่งเหมือนปีที่แล้วเลย จะบอกว่ากล่องคริสต์มาสมีโอกาสได้ไอผ้าคลุมแดงเหมือนกันนะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่ใช่เหมือนกัน <laughs> อะไรวะเหมือน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผลใหม่ แค่นี้แหละครับ แล้วก็เราก็ต้องรอไอ้นี่ มังกร rework อีกรอบหนึ่ง น่าจะมีแค่นั้นนะครับ ตอนนี้มังกรก็ยังไม่ rework ถ้าผิดประการใดก็ขออภัยด้วย ขออนุญาต ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ กด sub กด subscribe กดกระดิ่ง กดทุกอย่างเลยครับ บุย